วันนี้คุณหมอนัดอัลตราซาวด์ติดตามฟองไข่ช่วงเย็นๆนะคะ
ซึ่งจริงๆมันเท่าไหร่ถึงจะโอเคอะคะหมอการฉีด 5 วัน
จริงๆมันก็ต้องฉีดยาประมาณสัก8วันอะไรเงี้ยขึ้นไปข้างซ้ายมาครบข้างขวามาไม่ครบ
ถ้ามันผิดโครโมโซมมันผิดปกติมันผิดมาตั้งแต่เป็น blast แล้ว
อรุณสวัสดิ์ค่ะแม่ๆวันนี้เป็น Day 6 นะคะของกระบวนการฉีดยากระตุ้นไข่วันนี้คุณหมอนัดอัลตราซาวด์ติดตามฟองไข่ช่วงเย็นๆนะคะ
โอเคค่ะ ตอนเช้าส่งลูกเสร็จนะคะ ก็เช็คโปรตีนเนาะ ของคุณพ่อก็เป็น
เฟอร์ต้า
เฟอร์ต้า โปรตีนผสม zinc ถั่งเช่าเห็ดหลินจือ กระชายดำหอยนางรม ไลโคปีนจากมะเขือเทศ ของคุณแม่ก็เป็นโปรตีนเฟอร์ตี้
เฟอร์ตี้
ผสมมัลติวิตามิน 33 ชนิดกรดโฟลิก โคเอนไซม์ Q10 อินโนซิทอล สารบำรุงไข่เบต้ากลูแคนและคอลลาเจนนะจ๊ะ งานคุณภาพอะค่ะ ต้องกินโปรตีนเยอะๆ ส่วนปริมาณฟองไข่เนี่ย มันขึ้นอยู่กับบุคคล เป็นคนไข่มาก เป็นคนไข่น้อย แต่ว่าคุณภาพของไข่อะ อันเนี้ยสำคัญ โปรตีนเนี่ยจะเข้าไปมีส่วนช่วยในเรื่องของ คุณภาพเนาะ มื้อเที่ยงนะคะ วันนี้ครูก็ทานนอกบ้านนะคะ ก็จะเป็นห่านย่างนะคะ แล้วก็มีไข่ผัดผัก เดี๋ยวไปรับลูกแล้วก็จะเลยไปหาคุณหมอเลยค่ะ ไปอัลตราซาวด์ดูฟองไข่หลังฉีดกระตุ้นไข่ 5 วันนะคะ วิตามินอยู่ในรถ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จก็จะไปกินวิตามินบำรุงไข่นะคะ ที่ทำโอ๊ตในโอ๊ตนะคะ มีอุปกรณ์อันนี้นะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ ก็จะมีโอ๊ตนะคะ เป็นข้าวโอ๊ตอันนี้ครูก้อยเลือกใช้เป็นแบบบดละเอียดนะคะ แล้วก็มีตัวนี่เป็น natural coconut yogurt นะคะ เพราะว่าเราจะไม่กินนมวัวนะคะ แล้วก็พวก fruit grain fruit grain พวกนี้ก็เป็นอัลมอนด์ flaxseed แล้วก็ลูกเดือยบดนะคะ แล้วก็งาดำแล้วพวกธัญพืชต่างๆที่ใช้เป็นเมล็ดฟักทองออร์แกนิกพร้อมทานนะคะ แล้วก็ถั่วก็เป็นแมคคาเดเมีย แล้วก็มีอัลมอนด์นะคะ แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือเมล็ดเจียนะคะ เมล็ดเจียเนาะ เราจะท็อปปิ้งด้วยราสเบอร์รี่นะคะ แล้วก็ทับทิมบลูเบอร์รี่ สตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็โกจิเบอร์รี่เนาะ ตอนที่เรา mix เนี่ยเราจะ mix ด้วยนม อาจจะเป็นนมโอ๊ต นมพิทาชิโอ นมอัลมอนด์แล้วแต่เราจะไม่กินนมวัวนะคะ แล้วก็เพิ่มความหวานนะคะด้วย Stingless Bee Honey หรือว่าน้ำผึ้งชันโรงตัวนี้ healthy มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีทำกันค่ะ
น้ำหนักขึ้นมาครึ่งกิโลยังไม่เยอะเท่าไหร่นะพอท้ายๆอะค่ะตอนใกล้เก็บไข่อะเป็น2โลเลยนะรอบที่แล้ว3โลคือคนที่อยู่ในกระบวนการเก็บไข่หลายๆรอบติดกันอะบางทีน้ำหนักเขาขึ้นเยอะเลยนะ5โล6โลบางคนก็คือดูแบบเปลี่ยนไซส์ไปเลยอะก็จะบอกแม่ๆว่าไม่ต้องกังวลก็คือให้เราโฟกัสไปที่ในเรื่องของการกระตุ้นไข่บำรุงไข่เตรียมทำลูกก่อนอย่าเพิ่งไปเครียดเรื่องของน้ำหนักได้ลูกแล้วทุกอย่างหายหมด
วันนี้นะคะฉีดยากระตุ้นไข่มาแล้ว 5 วันนะคะ คุณหมอก็จะซาวดูนะคะ ว่าในรังไข่ของเรานั้นมันมีการเติบโตของฟองไข่ดีไหมนะคะรังไข่ข้างซ้ายรังไข่ข้างขวามีไข่ขึ้นโตกี่ใบนะ ซึ่งไข่ตั้งต้นเดิมของเราเนี่ย 13 ฟองก่อนกระตุ้นนะคะ วันนี้จะมีไข่โตขึ้นครบทั้ง 13 ฟองไหม แล้วก็ขนาดเป็นอย่างไร เดี๋ยวมาดูผลอัลตราซาวด์กันค่ะ
นี่นะคะคือฟองไข่ที่อัลตราซาวด์ได้นะคะหลังฉีดยากระตุ้นไข่นะคะมาแล้ว 5 วันเนาะที่ซาวดูก็จำนวนฟองไข่ก็ไม่ได้เยอะเท่ากับครั้งที่แล้วเนาะค่อนข้างหายไปเป็นครึ่งเลยเนาะที่นับดูก็น่าจะได้สักประมาณ 7-8 ฟองแต่ว่ารอบก่อนเนี่ยประมาณ 19-20 ฟองเลยนะก็ต้องมาลุ้นกันว่า 7-8 ฟองอันนี้มันจะโตตามเกณฑ์ไหมหลังจากฉีดกระตุ้นไปครบ 9 วันแล้วเก็บแล้วเนี่ยจะได้กี่ฟองนะคะ
เลือด
ค่ะ
ไทรอยด์ก็โอเคนะครับที่เหลืออีกตัวหนึ่งแล้วก็เขาก่อนที่บอกว่าเกิน4มิลเนี่ยมีอยู่9ฟองแล้วก็มีแบบจิ๋วๆอีก4ฟองเลยบอกเล็งไว้9ใบก่อนใบเล็กถ้ามาก็ดีทีนี้ว่าฉีดไป5วันปกติแล้วพอดีตั้งต้นมันอยู่ในเกณฑ์ที่มีใบใหญ่ๆ
ค่ะ ค่ะ 9
7-8 มิลอยู่สัก5ใบตอนนั้น
ค่ะ
ก็เลยคาดว่ามันก็จะมีไข่ที่ควรจะเกิน8มิลไอใบที่4มิลอาจจะขึ้นมา8มิล7มิลเป็นไปได้ใบที่ใหญ่พวก8มิล7มิลก็อาจจะขึ้นมาแบบ14 16 18อะไรเงี้ยเป็นไปได้เหมือนกันซึ่งตอนนี้ข้างขวาเขาก่อนเล็งไว้4ใบก็โตขึ้นมาทั้ง4ใบนะครับ
ค่ะ อืม
มีประมาณ 8.5 11 13 14.5 ก็คือเป็น4ละข้างซ้ายเขาก่อนมี5ใบอันนี้ขึ้นมา6ใบ
อืม
นะก็คือ11ถึง18 ประมาณนี้มีใบที่โดดหน่อยคือ18นะ
ค่ะ อันนี้ก็รวมเป็น
รวมเป็น 10
ซึ่งจริงๆมันเท่าไหร่ถึงจะโอเคอะคะหมอในการฉีด 5 วัน
จริงๆมันก็ต้องฉีดยาประมาณสัก 8 วันอะไรเงี้ยขึ้นไปนะแต่ว่าดูจากครูก้อยแล้วก็ถ้าดูจากประวัติเดิมก็กลุ่มนี้ก็จะเป็นไข่ที่น่าจะโอเคแต่ใบที่ใหญ่มากๆอะไรเงี้ยก็อาจจะอย่างรอบที่แล้วนะคือใบที่ใหญ่อาจจะไม่มีเซลล์เพราะว่าดูด
ค่ะ
7 ได้มา 3 อะไรเงี้ยข้างซ้ายมาครบข้างขวามาไม่ครบก็น่าจะโตประมาณนี้แหละอยู่ประมาณ 9-10 ใบก็ตามไข่ตั้งต้นมาความหมายคือเราอยากได้ตัวอ่อนปกติสัก 1-2 ตัวก็โอเคครับ
ค่ะ 9 ถึง 10ก็ถือว่าเริ่มต้นพอจะได้ใช่ไหม
เพราะจริงๆได้เพราะว่าจริงๆแล้วอัตราการเป็นบลาสของครูก้อยนะค่อนข้างดีแล้วก็ไอตัวที่จะลุ้นปกติอันนั้นก็ตามธรรมชาติของเขาเลยว่าถ้าเกิดมันมีใบที่มันจะปกติอยู่แล้วยังไงก็ปกติ
ค่ะ ก็อีกเรื่องหนึ่ง ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าผิดปกติยังไงก็ไปเปลี่ยนเขาไม่ได้
ไม่ได้
ก็คือลุ้น1ตัวถึง2ตัวเพราะมีโอกาสได้ตรวจหลายฟอง
อืม ค่ะ
หมายความว่าถ้ามันผิดโครโมโซมมันผิดปกติมันผิดมาตั้งแต่เป็น blast แล้วเหรอฮะ
มันผิดมาตั้งแต่ไข่แล้วบางที
อาจจะมีแนวโน้มผิดมันตั้งแต่ไข่หรือว่าผิดปกติตอนหลังจากปฏิสนธิอะไรเงี้ยขั้นตอนการปฏิสนธิในการแยกโครโมโซมของแต่ละฝั่งถ้าเกิดแยกเร็วไปแยกช้าไปก็ทำให้จำนวนคู่มันไม่เป็นไปตามที่ควรจะเป็น
อ๋อ
โอเคครับ
โอเคสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่นะคะเมื่อกี้ออกมาจากห้องคุณหมอแล้วนะคะแม่ๆก็ได้ยินที่คุณหมออธิบายคร่าวๆแล้วเนาะ ก็คือมีไข่ที่เติบโตตามเกณฑ์อยู่ในเรนจ์ประมาณ 8.5 ถึง 18 มิลเนี่ยทั้งหมด 10 ฟองซึ่งก็เป็นปริมาณที่โอเคแหละนะกับอายุ 41 นะคะคือจริงๆเราต้องการตัวอ่อนตัวเดียวเท่านั้นที่ปกติที่ใช่นะคะเพราะฉะนั้นคุณหมอก็บอกว่าอัตราการถึง blast ของครูก้อยหมอไม่ได้กังวลเพราะว่าปกติถึง blast เยอะตลอดแบบรอบที่แล้วเหมือน 100% เลยถึง blast รอบก่อนก็แบบ 80-90% ถึง blastocyst แต่ว่าความผิดปกติของโครโมโซมมันก็ขึ้นอายุอันนี้คือสิ่งเดียวที่เราต้องลุ้นนะตอนนี้ก็เดี๋ยวรับยากระตุ้นไข่เพิ่มนะคะแล้วก็ฉีดอีก2วันคุณหมอก็จะนัด follow ดูเร็วขึ้นเพราะว่ามันมีไข่ที่โตดีหรือเติบโตไวอยู่จะไม่ทิ้งนานเพราะบางทีว่าถ้าฉีดแค่2วันนี้ก็รวมไปทั้งหมดแค่7เข็มอาจจะฉีดกระตุ้นให้ไข่สุกเลยหรืออาจจะเก็บไข่เลยค่ะอาจจะได้ฉีดแค่7เข็มก็ได้รอบนี้หรืออาจจะ8ก็ได้แต่รอบที่แล้วเนี่ยคือ9ยังไงก็ต้องมาลุ้นกันในอีก2วันนะคะว่าฟองไข่เติบโตเป็นอย่างไรนะแต่สำหรับวันนี้ก็ถือว่า เริ่มต้นมาประมาณ10ใบก็ถือว่าโอเคค่ะ
สองทุ่มครึ่งพอดีนะคะ เพิ่งจะถึงบ้านก็ฉีดยาในรถเลยนะคะ ถึงเวลาเป๊ะก็ต้องฉีดเลยค่ะ วันนี้เป็นเข็มที่ 6 นะคะ ก็ยังคงฉีด 300 ยูนิตเหมือนเดิม เป็นกล่องใหม่นะ เพิ่งได้มาเมื่อกี้นะคะ 1 2 3 4 5 6 วันนี้อยู่ทางขวาเนาะ วันนี้ก็อัลตราซาวด์ฟองไข่ก็คือมีไข่เติบโตตามเกณฑ์ประมาณ 8.5 มิลถึง 18 มิลเนี่ยประมาณ 10 ฟองนะ คุณหมอก็พอใจนะคะ นี่ค่ะ 300 unit นะคะ ให้เรา adjust ยาก่อน แล้วก็ค่อยใส่เข็มทีหลังนะ อย่าเพิ่งไปใส่เข็มก่อนนะคะ เดี๋ยวยามันไหลนะคะ นี่ค่ะ ค่อยๆเดินยานะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เรียบร้อย นะคะ โอเคนะคะ แล้วก็กินยากันไข่ตกนะคะ ฉีดกระตุ้นไข่ปุ๊บ กินยากันไข่ตกปั๊บ ฉีดเพิ่มอีก 2 วัน แล้วก็เดี๋ยวไป follow ไข่อีกรอบนึง เสร็จภารกิจวันนี้ค่ะ ถึงบ้านแล้วนะคะ เก็บให้ครบก่อน Ferty Probiotic ต้องทานนะคะ สมดุลไบโอม สมดุลจุลินทรีย์ สัมพันธ์กับภาวะมีบุตรยากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วงกระตุ้นไข่ ช่วงใส่ตัวอ่อนตั้งครรภ์นะ โปรไบโอติกมีความสำคัญมากๆ ต้องทานนะคะ
แม่จ๋ามาแล้วค่ะ
ตัวนี้ก็ห้ามขาด Vaginary 2 เม็ด เอสโตรเจนจะได้ขึ้น สอดคล้องกับฟองไข่
แม่จ๋ารองเท้านี้หนูใส่ไม่ได้แล้ว
วิตามินน้ำหลับ Night Shot แล้วก็ปิดไฟนอนได้เลยจ้ะ
แม่จ๋าหนูอยากใส่หนูยังอยากใส่คู่นี้อ่ะ แม่จ๋าหนูยังอยากใส่คู่นี้แต่หนูหาข้าง
Good night นอนเลยค่ะ นอนเร็วๆนะช่วงกระตุ้นไข่
หาข้างที่สองไม่เจอเพราะมันนานมากเลยคู่นั้นอะ